อัสตา-มายาน่า โดย โสภาค สุวรรณ คำนำ ไพรัชนิยายประเภทรักโรแมนติก ซึ่งท่านผู้เป็นเจ้าของ หรือผู้อ่านหนังสือเล่มนี้กำลังจะพลิกหน้ากระดาษเพื่อความเพลิดเพลิน แตกต่างจากไพรัชนิยายอื่นๆ ที่ผู้เขียนเคยนำเสนอ ประการแรกก็คือชื่อเรื่องเป็นภาษาสเปน ซึ่งใช้ในประเทศเม็กซิโก ที่ผู้เขียนใช้เป็นฉากต่างแดน หนึ่งในสองประเทศตามพล็อตที่ได้วางไว้ ไม่ได้คำอธิบายคำแปล เมื่อเริ่มลงพิมพ์เป็นตอนตอนในนิตยสารสกุลไทย ก็ด้วยประสงค์จะให้ผู้อ่านได้พบคำตอบ ขณะเรื่องดำเนินไปถึงตอนเปิดเผยความหมายแท้จริงนั่นเอง ประการสำคัญที่เป็นหัวใจของเรื่องก็คือ ความรู้สึกที่ว่าในโลกนี้คนกับสัตว์ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลย ในเรื่องของการให้ความรัก ความเอาใจใส่ มีเมตตากรุณาต่อกัน เมื่อมนุษย์และสัตว์สามารถมอบความรักและหวังดีแก่กันมากขึ้น ก็จะกลายเป็นความผูกพันลึกซึ้ง โดยเฉพาะม้า ซึ่งรู้กันดีว่าเป็นสัตว์ที่ฉลาด ไวต่อความรู้สึก ผู้เขียน คุ้นเคย รัก ชอบ สนใจม้า ตั้งแต่เยาว์วัย ฟังแม่และคุณยายเล่าถึงประสบการณ์ของท่านว่า บ้านของคุณทวดผู้เขียนและคุณตา มีรถม้าสองคัน สองแบบ คือรถกูบและรถกาด มีรถม้าแล้วก็ต้องมีคนขับ มีคนเลี้ยงม้าอีกต่างหาก ที่จะดูแลให้น้ำ ให้หญ้า อาหาร แปรงขน คนเลี้ยงม้าของคุณทวด เป็นแขกอินเดีย นุ่งผ้าโฮตี ไว้ผมเปีย เป็นฮินดู ต่อมาลูกสาวทั้งสามของผู้เขียน ก็มีเพื่อนรัก เป็นเจ้าของคอกม้า ม้าแข่งและชาวนาที่มีม้าใช้งาน ผู้เขียนจึงมีโอกาสใกล้ชิด ผูกพัน เข้าใจ และมีความซาบซึ้งกับประโยคที่เจ้าของม้ากล่าวว่า เงินไม่สามารถเลี้ยงม้าได้ ผู้เลี้ยงหรือเจ้าของจะต้องมีความรู้ในเรื่องสรีระการดูแลอย่างดี ที่สำคัญก็คือมีความรัก ม้าทุกตัวเหมือนเด็ก เด็กเกิดมาดีอยู่ที่ว่าคนเลี้ยงหล่อหลอมทำให้เด็กหรือม้านั้นมีสุขภาพจิตอย่างไร เพราะมนุษย์และสัตว์คือม้านั่นเอง มีจิตใจอ่อนไหวมาก ถ้าเลี้ยงดีสภาพแวดล้อมดี ก็จะไม่กัดเตะเกเร อัสตา-มายาน่า ซึ่งเป็นเรื่องรักโรแมนติกระหว่างชายหญิงที่มีความรักผูกพันกับม้าเหมือนกัน แม้จะต่างชาติ ต่างภาษา วัฒนธรรม ต่างวัยพอสมควร หากความรักนั้นเป็นภาษาและสื่อสากลโดยแท้ ขอผู้เขียนขอเชิญให้ท่านผู้อ่านติดตาม ค้นหาความรัก ความผูกพันดังกล่าวจากนิยายเรื่องนี้ และขอขอบคุณในไมตรีจิตที่ท่านได้ติดตามอ่านผลงานของผู้เขียน และยังอุปถัมภ์ค้ำจุน ซื้อหาเป็นเจ้าของรวมเล่ม ที่สำนักพิมพ์บุรพาสารจัดพิมพ์มาณที่นี้ด้วย ภาพปกอันงดงามเป็นผลงานของจิตรกรที่มีชื่อเสียงซึ่งรู้จักกันดี คุณพรชีวิน มลิพันธ์ ขอขอบคุณ คุณยุวดี ศิลปะดีเลิศกุล และบุตรธิดา แห่งสำนักพิมพ์บูรพาสาร ตลอดจนน้องสาวผู้เขียน คุณสายสัมพันธ์ ฉัตรพลรัก ที่ได้จัดการให้ธุรกิจนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี โสภาคสุวรรณ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า บทที่หนึ่ง ทรายแก้ว มองทารกตัวนิดๆในอ้อมแขนบิดา หล่อนเห็นสีหน้าพ่อเบิกบานแจ่มใส แถมผู้หญิงคนที่เป็นเมียพ่อ และยังดูเหมือนเด็กสาววัยรุ่นที่เดินสวนไปมาในโรงเรียนเดียวกับหล่อน ก็ทำท่าภาคภูมิในความสำเร็จที่สามารถให้ลูกกับพ่อของหล่อนได้อีกเหมือนกัน ภาพเหล่านั้นช่างขัดในตา ขัดความรู้สึกของหล่อนจนบอกไม่ถูก เข้ามาดูน้องซี พ่อหล่อนเรียกเสียงระรื่น ท่าทางที่เขาประคับประคองทารก และพูดจาด้วยเสียงแผ่วเบา ราวกับว่าถ้าพูดดังไปนิด เด็กนั่นจะตื่นขึ้นมาร้องจ้า ทำให้หล่อนต้องเม้มริมฝีปากเข้าหากัน เมียใหม่ของพ่อ ยังไว้ผมหางม้าอยู่เลย ทรายแก้ว รู้หรอกว่าหล่อนอายุเพิ่งจะสิบเจ็ด โอ้ย ตายซะดีกว่า ก็เมียพ่อแก่กว่าหล่อนเพียงสี่ปี แล้วจะมาเป็นแม่ได้อย่างไรกัน ผู้หญิงคนนี้หรือเด็กคนนั้น อย่างที่ทรายแก้วนึกเรียกอยู่ในใจ สเปะสปะมาพบพ่ออย่างบังเอิญที่สุด หล่อนมาเที่ยว มาทัวร์กับญาติที่มากับคณะทอดกฐิน มีคนรู้จักกับพ่อฝากมา หล่อนมากับผู้ใหญ่ ญาติโยมหลายคนมากินมานอนอยู่ที่บ้าน คนเหล่านั้นมาทำอะไรต่ออะไรให้พ่อ ทำกับข้าวอร่อยอร่อยให้กิน แล้วยังจัดการยังไง อีท่าไหนไม่รู้ พ่อจึงได้เมียใหม่ที่อายุน้อยกว่าตั้งมากมาย แล้วคนพวกนั้นบางคนก็กลับเมืองไทย บางคนก็อยู่ทำหน้าที่เป็นแม่บ้าน แม่ครัว ขนลูกหลานญาติโยม มาเรียน มาอยู่อาศัย โดยที่พ่อไม่ว่าสักคำ แถมแม่ยายคนใหม่ของพ่อก็ยังควบคุมเรื่องในบ้าน ยังกับผู้เผด็จการเสียอีก พ่อผู้มีธุรกิจเรื่องการค้า และต้องไปโน่นไปนี่ คงสบายอกสบายใจที่มีคนดูแลบ้านช่อง แถมมีเมียเด็กๆไว้ให้ชื่นใจ เวลากลับบ้านกระมัง พ่อจึงไม่เดือดร้อน หากสายแก้วไม่เคยเรียกผู้หญิงคนนั้นว่าแม่ หล่อนจะมาเป็นแม่ได้อย่างไร ในเมื่ออายุก็เท่านั้น แถมไม่มีอะไรน่าภูมิใจเหมือนอย่างแม่แท้ๆของสายแก้วเลยสักนิด ถึงแม่จะอายุมากและเป็นผู้ใหญ่หน่อย สายแก้วก็ภูมิใจแม่บอกว่า แม่บอกว่าแม่แต่งงานกับพ่อเมื่ออายุมากไปนิด เพราะแม่มัวแต่เรียนหนังสือ แม่อยากเรียนแล้วก็มีโอกาสได้เรียนมากๆเสียด้วย กว่าจะตัดสินใจแต่งงาน มีลูกก็เกือบแก่ เมื่อแม่มีทรายแก้วนั้น อายุแม่เข้าไปตั้งสามสิบเจ็ด กว่าทรายแก้วจะพ้นท้องออกมาได้ แม่ก็เล่าว่าต้องลำบากลำบนนักหนา ยังดีที่ไม่ตายและไม่พิการ ปัญญาอ่อน อย่างใครๆว่า พอมีทรายแก้วได้คน แม่ก็อยากได้ลูกคนใหม่ สำหรับเป็นเพื่อนเล่นของทรายแก้ว แม่ถ้าจะลืมว่าตัวเองอายุมากแล้วกระมัง พอมีน้องคนที่สอง แม่ก็มีปัญหาตั้งแต่เริ่มตั้งท้องนั่นแหละ ผลนะหรือก็อย่างที่เป็นอยู่นี่ไง ทรายแก้วไม่ได้น้อง แถมแม่ก็จากไปไกลลิบ ไม่วิไม่มีวันกลับมาหาอีก ไม่ว่าจะร่ำร้อง เรียกหา บอกพรสักเท่าไหร่ หรือเพียงใดก็ตาม ใครที่ขาดแม่ตั้งแต่อายุสิบขวบอย่างทรายแก้ว คงไม่เข้าใจและรู้ซึ้งว่ามันทรมานและเจ็บปวดเพียงไร ทรายแก้วไม่มีอ้อมแขนอุ่นๆนิ่มๆไว้กอดรัด ไม่มีอกนุ่มๆไว้ซุกซบ ฟังเสียงหัวใจแม่เต้นตึกๆ เสียงที่แม่เคยบอกอย่างล้อเลียนว่า หัวใจแม่มันบอกว่า แม่รักทราย แม่รักทราย แล้วแม่ก็ทำเสียงพูดเป็นจังหวะเดียวกับที่จังหวะหัวใจ ฟังดูก็จริงอย่างที่แม่ว่าเสียด้วยสิ เสียงแม่รักทรายนั้นเป็นจังหวะเดียวกับที่หัวใจของแม่เต้นพอดี ขาดแม่เสียคน ความรู้สึกของทรายแก้วก็เหมือนเขาถูกเขาจับขว้างไปในอากาศ มันน่ากลัว อ้างว้าง ว้าเหว เหลือเกินจะทน เวลาหกล้มหรือไม่สบายใจ ทรายแก้วก็ไม่มีแม่คอยปลอบประโลมหรือรับฟัง พ่อเขาคงเหงาเหมือนกัน แต่เขาก็เหงาไม่นาน คราวนี้เขาได้เมียเด็กๆ เจ้าอารมณ์ แสนงอน อยากได้นั่นได้นี่ ต้องคอยตามใจ เอาใจกันไม่หวัดไหว หากทรายแก้วก็เห็นพ่อเป็นสุข สนุกสนาน และไม่ทุกข์ร้อนที่จะต้องคอยเอาใจเมียสาวเด็กๆคนนี้เลย พ่อจะลืมเรื่องแม่หรือทรายแก้ว พ่อจะลืมแม่หรืออย่างไร ทรายแก้วไม่อยากถาม แต่รู้อย่างหนึ่งแล้วว่าระหว่างแม่กับเมียเด็กๆคนนี้มีอะไรแตกต่างกันมาก ข้อหนึ่งที่ทรายแก้วไม่เคยเห็น ระหว่างที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือการแสดงความรัก ฉอเลาะ ออเซาะ อย่างไม่ต้องระมัดระวัง หลังประตูห้องนอน แม่จะปฏิบัติตัวอย่างไร หล่อนไม่เคยรู้ หากพ้นประตูนั้นออกมา แม่ระมัดระวังที่จะแสดงกริยาอาการใดๆ อย่างโจ๋งครึ่ม อย่างไรก็ดี แม่ก็เพียงกอดเอวพ่อ แล้วก็ไม่ลืมโอบทรายแก้วเข้าไว้อีกข้างหนึ่ง นั่นเป็นความรักและการแสดงออกที่แม่จะประพฤติต่อหน้าลูกไม่เหมือนบทบาทที่เมียเด็กๆของพ่อสำแดงให้เห็น อย่างบางครั้งที่ผู้หญิงคนนั้นขึ้นไปนั่งชอเลาะออเซาะบนตักพ่อ หรือกระโดดจูบแก้มเวลาพ่อไปทำธุรกิจต่างรัฐไกลๆ ไม่อีกทีก็แต่งเสื้อนอนสั้นๆ วับวับแวมแวม ชวนให้คนมอง แม้แต่ทรายแก้วก็เถอะ ยังอยากรู้ อยากเห็นให้ลึกซึ้ง ผ่านเนื้อผ้าลงไปถึงเนื้อหนังคนใส่จนใจเต้นทีเดียว ทุกครั้งที่ทรายแก้วเห็นเมียเด็กคนใหม่ แสดงบทรักหวานซึ้งจนแทบจะสำลักกับพ่อ หล่อนก็อยากจะกระโจนออกไปทางหน้าต่าง แล้ววิ่งไปให้ไกลลิบๆ พ่อเองก็คงชื่นอกชื่นใจกับการกระทำนั้นกระมัง จึงไม่ห้ามปรามว่ากล่าว แม้กระทั่งการแต่งตัวก็อีก แล้วเลยสามารถไปไหนๆกับเขา โดยไม่เดือดร้อนรำคาญใจ ทรายแก้วเสียอีก ให้รู้สึกขรุขระในใจ และอารมณ์ตัวเองเต็มที ด้วยเวลาที่ไปไหนพร้อมกัน แล้วมีคนถามพ่อว่า มีลูกสาวสองคนอย่างนั้นหรือ มันก็น่าให้ถามหรอก ทั้งหน้าตา เนื้อตัว เสื้อผ้า มันบอก ในขณะที่พ่อแต่งตัวสุภาพ สมวัยเต็มที่ นานเข้า คนในเมืองและละแวกบ้าน ก็เลยรู้กันว่าพ่อมีเมียเด็ก เด็กทั้งอายุ หน้าตา การแต่งกาย การวางตัว แต่คงจะไม่เด็กนัก ในเวลาที่อยู่กับพ่อตามลำพัง ในห้องนอนนั่นน่ะ นี่เป็นความคิดของทรายแก้ว คิดเอาเองตามประสาเด็ก แล้วเลยห่างเหินพ่อออกไปทีละน้อย ผิดกับความรู้สึกเมื่อแรกแม่ตายใหม่ๆ ครั้งนั้นทรายแก้วทุ่มหัวใจและความรู้สึกต่างๆไว้กับพ่อเพียงคนเดียว ทั้งพยายามคิดด้วยว่าเมื่อไม่มีแม่ก็ยังมีพ่ออีกทั้งคน หากปัจจุบันนี้สำนึกทั้งหลายละลายสิ้น ทั้งไม่อาจเอากลับมาสานต่อเป็นรูปร่างได้อีกเลย ทราย พ่อเรียกหล่อนอีกครั้ง เมื่อทรายแก้วยังยืนอยู่ข้างประตูห้องเด็กเกิดใหม่ ห้องนั้นทาสีใหม่ด้านหนึ่ง อีกสามด้าน พ่อจ้างคนมาเปิด พ่อจ้างคนมาปิดกระดาษลวดลายน่าเอ็นดู ทั้งยังซื้อเตียงตู้ของเล่นสารพัดชนิดมาวางให้เกลื่อน พ่อทำท่ายังกับว่านี่เป็นลูกคนแรกอย่างนั้น ทั้งความจริงของพวกนี้ ถ้าจะว่าไปเมื่อครั้งน้องของทรายแก้วจะเกิด ก็ยังมีอยู่เก็บไว้อย่างดี หากเมียใหม่ของพ่อจัดการขายให้กับคนข้างบ้านด้วยราคาถูก แล้วซื้อใหม่สำหรับลูกตัวเอง หล่อนบอกว่าลูกคนแรกของจิตกับคุณนี่คะ ไม่ใช่ไม่ให้ใช้ของใหม่ไม่ได้หรอกแม่สั่งไว้ แม่ของเมียพ่อก็คือยายอะไรคนหนึ่งที่ทรายแก้วแสนจะเกลียด ถึงย่ายายของทรายแก้วจะไม่มีเหลือเป็นตัวตนก็เถอะ หล่อนก็ไม่เคยนึกรักแม่ยายของพ่อเลย ผู้หญิงคนนี้จัดการอพยพตัวเองเข้ามาอยู่ในบ้าน ดูแลเป็นธุระปะปัง จัดการทุกสิ่งทุกอย่างแทนลูกสาว นอกจากยายคนนี้แล้ว ก็ยังมีญาติโยมอีกหลายทัพ ที่มาเรียนมาทำงาน มาเที่ยวไปไปมามา พักพิงกันให้คลึกครื้น คนเหล่านั้นทำท่าเหมือนจะลืมด้วยซ้ำว่า บ้านหลังนี้นอกจากพ่อแล้วยังมีทรายแก้วนั่งหัวโดอยู่อีกคน นับวันคนพวกนั้นรวมทั้งพ่อทำให้ทรายแก้วรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองนั้นเล็กลงไปทุกทีทุกทีจนเกือบจะเป็นแมลงหวี่และแมลงวันที่บินไปมาโดยไม่มีใครสนใจ และแล้วจุดที่ทรายแก้วทนไม่ได้ก็มาถึง หล่อนเดินออกมาจากบ้านไปตามถนนแคบๆที่เป็นทางลูกรัง ถนนสายนั้นผ่านไร่ข้าวโพด ข้าวสาลี เนินเขา ทุ่งหญ้า แล้วไปสิ้นสุดลงที่รั้วสีขาวสะอาด ซึ่งล้อมอาณาเขตอย่างกว้างขวาง ม้าหลายตัวยืนกินหญ้าอยู่ที่นั่น และเหนือขึ้นไปมีประตูโค้ง เขียนว่าโรชา คอกม้านี้เองที่มีม้าหลายสิบตัว ทั้งที่เลี้ยงไว้ขายและรับม้า ซึ่งเจ้าของไม่มีที่ทางกว้างขวาง พอจะเก็บไว้ที่บ้าน มาเลี้ยงดูให้ที่พักอาศัยเหมือนกับโรงแรมม้านั่นเอง ที่นี่อีกเหมือนกัน ที่ทรายแก้วค่อยๆเติบโตจากแมลงหวี่ตัวกระจ้อยร่อย กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง ที่ซึ่งมีกงซิต้าคนครัวตัวอ้วนกลมเหมือนถังเบียร์ มีมิสซิสเฟลอโรชา เจ้าของคอกม้า ด็อกเตอร์ออสการ์ สามีที่เป็นอาจารย์ทางวิชาการโบราณคดีอยู่ในมหาวิทยาลัยในเมือง และชอบเล่าเรื่องของโบราณวัตถุที่ขุดได้ให้หล่อนฟังบ่อยๆ บิล คนดูแลและฝึกม้า ยังใครต่อใครอีกหลายคนที่นั่น ใครๆที่คอกม้าโรชา เรียกมิสซิสเฟลอว่าแมม ที่ย่อมาจากมาดาม โดยเฉพาะบิล เขามักจะลงท้ายคำพูดของตัวเองด้วยคำนั้นเสมอ มีแต่ทรายแก้วคนเดียวที่นึกพิลึกเรียกมิสซิสเฟโรว่ามัม แถมคนถูกเรียกก็ยินยอมและยินดีเสียด้วยซ้ำ ส่วนกงซิต้านั้นมีวิธีพูดที่ไม่เหมือนใคร ด้วยแกเอาภาษาสเปนและอังกฤษมาใช้ปนกันทุกๆประโยค ทุกๆคำพูด เมื่อทรายแก้วรู้จักกงซิต้าใหม่ๆ หล่อนก็ฟังวิธีพูดแปลกๆนั้นไม่เข้าใจ จนกระทั่งหลายๆวันต่อมานั่นแหละ จึงพูดกันได้รู้เรื่อง ไปในที่สุด กงซิต้าอีกเหมือนกัน ที่ออกเสียงชื่อภาษาไทยของทรายแก้วไม่ถนัดปาก จนแล้วจนรอด ไม่ว่าจะสอน จะอธิบาย ทำปาก ทำลิ้นให้แกดูอีท่าไหน กงซิต้าก็ได้แต่ส่ายหน้าลูกเดียว แล้วในที่สุด แกก็ให้ชื่อทรายแก้วเสียใหม่ว่า ซาแมนตา และเรียกหล่อนสั้นๆว่าแซม เออ ไม่ว่าจะชื่อทรายแก้ว หรือแซมอะไรนั่นก็เถอะ คนที่นั่นล้วนทำให้หล่อนมีความสุขเป็นเป็นครั้งแรก จากทนว้าเหวอย่างยาวนานเต็มที นั่นจะไปไหน เสียงพ่อชักแปร่งขึ้น เมื่อเห็นหล่อนทำท่าจะไม่สนอกสนใจ จนน่าเกลียดถึงเพียงนั้น ไม่อยากดูน้องหรือยังไง น้องผู้ชายด้วยนะ เสียงที่พูดในประโยคสุดท้ายของพ่อ ทำให้ทรายแก้วเม้มริมฝีปาก พ่ออยากได้ลูกชายนักหนา เมื่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ พ่อก็เคยพูดอย่างนี้ แม่เองก็คิดว่าน้องคนถัดไปจะต้องเป็นผู้ชายสมใจพ่อ หากครั้งนั้นเมื่อพ่อพูดถึงลูกชาย เจ้าความอิจฉาริษยาในใจหล่อนยังไม่เกิด เพราะแม่เป็นคนที่เข้าใจในอารมณ์ความรู้สึกของทรายแก้วเป็นอย่างดี แม่กลบเกลื่อนด้วยการเอาตัวหล่อนเข้าไปกอดแล้วกระซิบว่า ผู้ชาย ผู้หญิงไม่สำคัญหรอก แม่อยากได้ลูกผู้หญิง เอาไว้เป็นเพื่อนเวลาแก่ ลูกชายพอโตขึ้น รู้จักรักผู้หญิงมีลูกมีเมีย ก็หายหัวไปอยู่กับเมียหมด ไม่เหมือนลูกสาว ยังไงยังไงก็รักแม่ไม่ทิ้งแม่หรอก ทรายแก้วตั้งใจจะรักน้องคนใหม่ที่จะเกิดจากแม่ เพราะแม่พยายามบอกและอธิบายอะไรหลายอย่าง จนหล่อนตั้งหน้าตั้งตาคอยน้องอย่างใจจดใจจ่อ หากแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ดับสูญไม่เหลือแม้แต่ซาก แล้วกลับมาอุบัติขึ้นใหม่ ในสภาพที่ผิดแผนผังเดิมอย่างหมดจด ความรู้สึกของทรายแก้วขณะนี้ก็คือ หล่อนไม่อยากให้อะไรต่อมิอะไรในปัจจุบันคงอยู่เลย อยากให้มันละลายหายไปในพริบตา แล้วหมุนเอาอดีต ครั้งที่แม่ยังอยู่ กลับมาตรึงไว้กับที่ ถ้าทำอย่างนั้นได้คงจะดีหรอก